สิบพระพุทธรูปสำคัญที่อัญเชิญจากดินแดนล้านช้างสู่กรุงเทพมหานคร หนึ่ง หลวงพ่อสำริดวัดมักกะสัน อัญเชิญมาจากเวียงจันทร์สมัยรัชกาลที่สี่ สอง หลวงพ่อแสนวัดปทุมวนาราม อัญเชิญมาจากเมืองมหาชัยกองแก้วในสมัยรัชกาลที่สี่ สาม หลวงพ่อพระเสริมวัดปทุมวนาราม อัญเชิญมาจากเวียงจันทร์ในสมัยรัชกาลที่สาม สี่ หลวงพ่อพระแสน วัดหงส์รัตนาราม อัญเชิญมาจากเมืองเชียงแตง สมัยรัชกาลที่สี่ ห้า หลวงพ่อพระสาย วัดปทุมวนาราม อัญเชิญมาจากเมืองมหาชัยกองแก้ว สมัยรัชกาลที่สี่ หก หลวงพ่อพระอินแปง วัดเสนาสนาราม อัญเชิญมาจากเมืองเวียงจันทร์ สมัยรัชกาลที่สาม เจ็ด หลวงพ่อพระแจ้ง วัดอรุณราชวราราม อัญเชิญมาจากเวียงจันทร์สมัยรัชกาลที่สี่ แปด หลวงพ่อพระสุข วัดราชผาติการาม อัญเชิญมาจากเมืองเวียงจันทร์ สมัยรัชกาลที่สี่ เก้า หลวงพ่อพระพุทธแทรกคำ วัดคฤหบดี พระพุทธรูปล้านนาที่อัญเชิญมาจากเวียงจันทร์ในสมัยรัชกาลที่สาม และสิบ พระแก้วมรกต วัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระพุทธรูปล้านนาที่อัญเชิญมาจากเมืองเวียงจันทร์ในสมัยพระเจ้ากรุงธนบุรี